โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหัวกระเซาะกระเซิงมาหลายคลิปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนทรงผมให้กับมิยาบิเรากันสักหน่อยนะเราจะเปิดมิยาบิ Barber เอ วี Production นะครับทุยไม่ใช่ เอ วี ไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวเราต้องเอากรรไกรมาก่อนกรรไกรเติม obsidian กับ flint เรียนรู้ engram แป๊บอ่ะ obsidian มี เมื่อกี้ผมแบ่งครึ่งหนึ่งใส่สามขาวเติมไปในนี้ให้หมดเลยแล้วก็ flint อีกหนึ่งอย่าง flint ใส่ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอกรรไกรไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกูลืมแน่นอนลืมตัดอ่ะโอเคเรียบร้อยกรรไกรมานะครับวันนี้เราจะทำยาเสียสาวด้วยนะ <laughs> หลายคนต้องสงสัยนะเอ้ยยาเสียสาวเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมละกันทรงผมนี่มีมากมายเฮ้ยตัด mohawk ให้กับมิยาบิที่บอกว่าโอ้โหอย่างงี้มันสาวเท่เลยเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนดูทรงก่อน นี้ทรงผมยาวอ๋อได้อยู่ทรงเซ็กซี่เซ็กซี่ทรงนี้รู้สึกว่าไม่เคยตัดเอาแบบนี้ละกัน คิ้วอ่าคิ้วสวยแล้วเมื่อกี้ตอนแรกคิ้วหนาไปนิดนึงโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ก็จะเป็นหัวแม่ชีไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเราใส่นี่ก่อนใส่หมวกแป๊บหนึ่งหมวกวันก่อนเรามีไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราใส่หมวกอะไรวะเป็นหมวกหนังหรืออะไร เอาไม่มีนี่เราไปใส่กับตาแวมไพร์แล้วไม่ใช่เหรออ๋อนี่มันพังทุกคน พอพังปุ๊บเลยหลุดเลยทีเดียวนะเราใส่หมวกหนังแล้วก็เอาไอ้ตาแวมไพร์ที่คุมไว้ก่อนดีกว่าเอา engram หายเกลี้ยงเลยตอนนี้ อ๋อมีของเดลต้าก็มีนี่หว่ามันมีวันแตกเปล่าวะพวกนี้ ผมว่าอุปกรณ์น่าจะพอนะโอเคเดี๋ยวลอง craft ของเดลต้ามาดู อุ้ย armor ห้าร้อยโธ่ นี่ถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างนี้ตั้งแต่แรกนี่โคตรชิลไม่มีวันแตกด้วยนี่หว่าเนี่ย เฮ้ยใช้ได้เลย อือเพิ่งจะรู้หรือว่าอาจจะลืมไปโอเคอย่างนี้ละกัน ทีนี้มาเอายาเสียสาวนะผลิตในโต๊ะ Potion Supreme นะ อ่ายาเสียสาวคือตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ยาเวทนี่นี่นี่ข้างล่างนี้ยาเสียสาวนะครับ Lust Elixir อ่ะจัดมาคือผมสามารถที่ผลิตได้แค่หนึ่งอันนะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ craft ช้าพอสมควร ไม่เป็นไรเราก็ไม่รีบเดี๋ยวเรามานี่ก่อนระหว่างรอเฮ้ยเฮ้ยโดโด้มาพอดีเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจับโดโด้ด้วยต้องการโดโด้พอดีเราจะเติมไข่เข้าไปในนี้ก่อน อ่าใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับเพื่อทำการฟักไข่ wyvern ก่อนแล้วก็มาจับโดโด้ โดโด้ตัวนี้น่าจะเป็นโดโด้น้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย เป็น heavenly อ่าเทม passive อ๋อ passive ด้วย Mejoberry นะครับผมเรามีล็อกกาล็อตอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ล็อกกาล็อตเรา เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเน่าไปหมดแล้วไม่มีว่ะเอาเบอร์รี่ไปก็ได้เบอร์รี่สีโอ้โหสีม่วงไม่มีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง ขึ้นไปเอาผลผลิตได้นี่นี่นี่เอาตรงนี้ไม่ต้องวิ่งไกล ตรงนี้โอ้ยตรงนี้เน่าเปื่อยแล้วเหรอ โอ้ยเน่าไปแล้วดีกว่าไม่เป็นไรปล่อยมันตายไปเลยเดี๋ยวเราได้เปลี่ยนเป็นแปลงชนิดพิเศษทีเดียวเลยครับโตไวด้วยตัวนั้น มาแล้วเมื่อกี้ผมเอามะนาวนะครับ <laughs> กูจะจับโดโด้ด้วยมะนาวกินเปล่าไม่รู้อ่ะเก็บกรรไกรให้เรียบร้อยก่อน มาแล้ว baby baby เพื่อนอ้าวแม่งไม่แดกว่ะ มันไม่กินมะนาว <laughs> ถ้ากินมะนาวนี่อย่างฮาเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเก็บเมโจเบอร์รี่ได้สีม่วงอ่าได้แล้วใช้ลูกเดียว นะครับอันเดียวอยู่นี่ ไวกว่าเรียบร้อย มาระดับ Heavenly น่าจะขี่ได้ใส่ครับเรียบร้อยครับผมอยู่ ต้องใช้ที่ขี่ก่อน เราจะเอามันมาเพื่อผลิตไข่ได้ไงทุกคนนี่ไงเหมือนไข่มันจะผลิตยากกว่าเดิมหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอดูก่อนมีไข่สองฟอง อ๋อมีของเฮเปทัสกับเดมิเทอร์ เดมิเทอร์เนี่ยจะต้องใช้ soul ของเดมิเทอร์ด้วยซึ่ง soul ของเดมิเทอร์ มันใช้ยังไงวะอ้าวไม่มีเหรอ น่าจะต้องไปผลิตในเครื่องนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลืมลืมไว้เพราะว่าผมไม่มีพลังงานเลยผมไม่ได้ทำการใช้เดมิเทอร์นานแล้ว ขอลองหาดูในโต๊ะเดมิเทอร์ดูดิว่าไอ soul นี่มันเอามาจากไหนวะ พิมพ์ S O U L เจอเปล่าไม่เจอเลยทุกคน เฮ้ยหรือว่าอยู่ในนี้ ในนี้มีแมสโซ โอ้โหไม่ใช่ว่ะ ผมลืมไปแล้วไม่รู้จะเอาไปยังไงอ่ะช่างมาแล้วกัน งั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาเอานี่ก่อนยาเสียสาวเดี๋ยวเราจะทำทีเดียวเลยสามฟองนะครับพร้อมกันโอเคผมได้ยาเสียสาวมาแล้วยาเสียสาวเนี่ยก็จะใช้กับไดโนเสาร์นะครับตัวเมียที่ไม่ยอมผสมพันธุ์นะครับในรอบต่อไปที่รอนานๆนั่นแหละแล้วก็ใส่ยาตัวนี้อ่า นี่แหละเรียบร้อยครับผมเริ่มเมด <laughs> สุดยอดเด็ดเปล่าเฮ้ยไอ้นี่แอบดูเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงมึงมึงอย่าแอบดูดิแต่ละคนนี่หันหน้ามามองกันเต็มเลยดูทุกคนมองเป็นตาเดียวกัน <laughs> อิจฉาไม่มีคู่รอไป ตอนนี้เมดขึ้นมาแล้วครับต้องรอสักพักหนึ่งมาแล้วเรียบร้อยไม่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดเมื่อกี้อ่าไข่มาแล้วตัวเนี้ยโหดแน่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยไปเลยไปเลย ตื่นเต้นจริงๆวันนี้เราจะได้น่าจะเป็นอสูรสงครามที่น่าจะโหดที่สุดในบ้านนะครับผม อ่าเติมไข่เข้าไป อยู่ไหนอยู่นี่แล้วนะครับ อุณหภูมิพอดีเป๊ะเลยครับผม แจ๋ว เดี๋ยวนี้รอนะครับที่มันจะฟักใช้เวลาหน่อย เราจะฟักฟองนี้ก่อนไวเบิร์นไว้ทีหลัง กำลังจะได้ครับ ได้ยังศูนย์ศูนย์แล้วนี่ว่าน่าจะได้แล้วมั้งทีนี้เปิดเลยทำการแฮตร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมาแล้วนะครับผมอยู่ไหนเอ่ย อ่า ได้อยู่เลเวลออกมาเป็นร้อยเก้าสิบห้าทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเติมเนื้อกันก่อนเลย เนื้อใช้เป็นเนื้อปลาเนื้อปลากินได้ปะ น่าจะได้อยู่อ่ะขึ้นอยู่โอเคใส่เอาไว้ก่อนกันหิว เราทำการเลี้ยงให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับแล้วก็เอาไอ้นี่ออกมาด้วยเลยทีเดียวเลยการแฮทให้หมดเลี้ยงก็เลี้ยงทีเดียวเอามา แต่สังเกตดูถ้าฟักในนี้มันไม่ค่อยออกลูกแฝดง่ายนะแต่มันก็มีโอกาสได้อยู่เหมือนกัน นี่ครับ wyvern ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกับเลเวลแปดสิบห้าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขวางกูมากเลย wyvern นี่ส่วนใหญ่จะกินนม มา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 เดินตามมา เดินตามมาเลยทีเล็กไปติดอะไรเนี่ย ทีเล็กผมไม่ตามมาว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะได้ยินเสียงมันเดินอยู่เนี่ยโอ้ยติดอยู่หลังนี่ไอ้บ้าแป๊บนึง ไม่ออกมาทางนี้ปะเนี่ยเดี๋ยวดูวันแคร์ก่อนเอาวันแคร์ต้องการเดินเล่นพอดีมันเดินในน้ำได้ไหม มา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 หัดทีเล็กว่ายน้ำ <laughs> เดินมาเลยลงน้ำเลย ลงน้ำเลยลงน้ำเลยนะดีมากดีมาก นั่นแหละครับเออมันบอกอยากเดินกูพาว่ายน้ำเลยเห็นป่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมพาไดโนเสาร์ว่ายน้ำแล้วเนี่ยบอกก่อนโอ้โห imprint ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังปกติ damage จะมาห้าร้อยตัวนี้นี่ปาไปพันกว่าเว้ยเฮ้ยเลือดแปดแสนนะพ่อมันตอนแบบจับได้แรกๆเลยนี่หว่าอ่ะงั้นหลังจากที่เรา want care เต็มเนี่ยเราน่าจะได้พลังมันแบบมหาศาลแน่ๆตัวนี้ ส่วนในสองตัวนี้เอาอะไรบ้างต้องการเดินนะครับผมทั้งคู่มาวันนี้เราเลี้ยงไดโนเสาร์กันสามตัวเลย เดินมาทางนี้ดีกว่าเดินมาเลยเดินมาเลยเดินเดินมาได้เลย <laughs> ได้แล้ว imprint อะไร ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้แสดงว่าเซิร์ฟนี้เราปรับไว้ให้มันได้อยู่ที่ห้าเหรอตัวนี้กิน cooked prime fish meat แดกยากจังเลยวันนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cooked prime fish meat ปัญหาแล้วมึง กูไม่มี มันต้องมีหน่วยลาดตระเวนลงไปล่าในน้ำหน่อยละ จริงๆมันมีตัวหนึ่งที่ไปกินไอ้ตัวในน้ำอยู่นี่หว่าน่าจะเป็นตัวแม่มันอะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันน่าจะพอมีเนื้อ prime อยู่จำได้ว่าเอาไปลงกินปลาอยู่ น่าจะเป็นตัวเลเวลสามร้อยกว่านี่แม่มันอยู่นี่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาอีกตัวหนึ่งเราก็ต้องใส่ ในส่วนของยาเข้าไปอีกนะครับ เหมือนไม่มีเลยนะโอ้โห ไม่มีครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ตัวนี้ยิ่งไม่มีครับใหญ่เดี๋ยวกูขอที่ขี่มันคืนเลยอ๋อตัวนี้ก็คือพ่อพันธุ์ไงพ่อพันธุ์เติมนี่เลยเลือดไปเอาไปเอาไปเลยครับตอนนี้ยาฮิวอยู่ หกลูกนะครับลูกดอกต้องใช้แบบระมัดระวังนิดนึง เราไปลงล่าปลาใหม่เลยดีกว่า อันนี้มีใคร cuddle มีอะไรง่ายๆเปล่า wyvern milk ยากว่ะ มีแต่ยากๆนั่นเลยต้องหาเนื้อปลา prime จะมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอ้โห ค่อนข้างที่จะหายากนะแถวนี้อ่ะ ดำน้ำดูก่อนเพื่อลูกเราเราทำให้ได้ หาก่อน ไม่มี นั่นไงฉลามฉลามได้เปล่าวะจำไม่ได้ นี่รูอะไรอะเนี่ย ตรงนี้มีไข่มุกบ้างเปล่าอยากได้ไข่มุกบ้างเลย เดี๋ยวไปฆ่าฉลามก่อน มาไอหลามมา ไอหลามอะไรอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บ ไอหลาม demonic ตายเฮ้อมึง ฆ่าเลยนะครับไม่มีการละเว้นโอ้ไอปลายาวๆนี่ก็ดีเนี่ยปลาตัวเนี้ย มันจะมีสมุนเป็นกระเบน กินไอหลามตัวนี้ก่อนงำเข้าไป มีเปล่าไม่มีมีแต่เนื้อปลาธรรมดาทุกคน เฮ้ยผมมี skill ไอ้นี่ด้วยว่ะ skill heal ทุกคน ตัวโคโน่เออดีเว้ยฆ่าแล้ว heal ได้เหมือนพวกนกอาเจนน่ะ ปกติ skill นี้จะติดตัวพวกอาเจนพวกหมาอะไรพวกนี้มานะถ้าจำไม่ผิดนะเฮ้ยเฮ้ยหายใจไม่ออกโอ้หายใจแป๊บ โอ้โหเกือบไป ลงมาเดี๋ยวตัวนี้น่าจะมีตัวใหญ่เนี่ย มีเปล่า ไม่มีว่ะ โอ้แสดงว่าเรา imprint ลูกเราไม่ได้อะเนี่ย เวรกรรมและกู ทำไงดีวะ ต้องไปหาจากแซลมอน แซลมอนส่วนใหญ่จะอยู่ในแหล่งน้ำตื้นๆนะครับ อืมแย่แล้วตอนนี้ทางเดียวคือเราต้องกลับบ้านไปเอานกบินไปหาดูเดี๋ยวเราจอดทีเล็กไว้ตรงนี้เลยนะครับเราจะพานกเขียวไปไปหาตามแหล่งน้ำไม่นกกูบินเอียงอย่างเนี้ย <laughs> บินตรงไม่เป็นเหรอเนี่ย จริงๆมีแหล่งน้ำตรงนั้นตื้นๆผมว่าไม่น่ามีเดี๋ยวเราไปดูตรงบึงนะครับตรงบึงอ่ะมีเยอะมากเอาล่ะตอนนี้เรามาถึงแหล่งน้ำแล้วนะครับผมว่าแถวนี้น่าจะพอหาแซลมอนได้ สแกนก่อนตัวโหดตัวดุก็พอมีอยู่ เดี๋ยวนะปลาน้อยมากพวกสไปโนนั้นน่าจะกินไปหมดแล้ว ถ้าอยู่ใกล้สไปโนสไปโนแดกหมด แซลมอนมีบ้างเปล่าเจอแต่ปิรันย่ากับซีลาแคนว่ะนี่นี่นี่ข้างหน้านี่แหละน้ำตื้นๆอย่างเงี้ยอาจจะมี ลองดูดิ มีเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่าอุ้ยไอ้เคกูก็ว่าแล้วแซลมอนมาใหญ่จังไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ครับ โอ้โหมีแต่ไอ้เคว่ะพื้นที่สุดท้ายนะที่เราจะหาปลาแซลมอนก็คือตรงนี้ ทำไมไม่มีปลาเลยวะเนี่ยแหล่งน้ำก็ใหญ่ โอ้โหเสียดายว่ะ ไม่มีครับปลาแซลมอน เนี่ยดูดิบินหามาถึงลาวาแล้วเนี่ยโอ้โห คิดดูลงโอ้ยไอ้เหี้ยโลดโดดลอย โอ้โหเป็นนกยังโดนไอพ่นลอยได้ โคตรเท่เลยไอพ่นตรงนั้น มาถึงลาวาแล้วกูเฮ้ยเจอ phoenix ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว phoenix อะไรเนี่ย The Angel Phoenix tame passive ด้วยกำมะถัน กำมะถันจำได้ว่ามันใส่ไม่ได้ มันต้อง tame ด้วยไฟมากกว่ามันน่าจะ bug คือประมาณว่าเอามังกรไปเผามันทุกคนน่าจะได้ เออชัวร์แล้วก็อันนั้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมังกรอะไรวะ ดี วาย Wyvern เฮ้ยอันนี้น่าสนว่ะกูเอาตัวเนี้ย เดี๋ยวลูกดอกไม่พอเว้ยต้องกลับไปเอา narcotic ที่บ้านเอาล่ะผมกลับมาแล้วสรุปเลยก็คือว่า narcotic เราหมดเกลี้ยงว่ะผมจำได้ว่าผมเอามาผลิตในนี้ลืมไปเลยว่ะทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมทำ narcotic ใหม่ไว้ก่อนนะตอนนี้ หมดแล้วไม่เป็นไรอะ ได้ยี่สิบเอ็ดโอ้โหโคตรน้อย คือหลักๆเลยมันขาดเนื้อเน่าเนี่ยผมลืมเพิ่มไปนั่นว่ะ mod ที่จะ spoil meat ได้เฮ้ยมีไกอาสปอยเลอร์ใช้แทนได้ปะเนี่ยผมว่าน่าจะใช้ได้นะเฮ้ยเอาดิเอาดิ เฮดิสอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงข้ามกับซุดอ่า เดี๋ยวลองดูนะครับผม สปอยเลอร์พิมพ์ก่อน คือเครื่องนี้ใช่ไหมอ่ะไฟเบอร์แท้เติมไม้กูมีบ้างหรือเปล่ามีอยู่พอปะเนี่ย ไม่พอว่ะขาดไม้นิดนึงว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครมีไม้บ้างวะ โอ้โห ที่สามเขาน่าจะมี ของไม่ค่อยพร้อมเลย สี่ร้อยสี่สิบพอแล้วโอเค มาเติม จริงๆเราเอาไอ้พวกแปลงหมูแปลงไก่ลงมานี้น่าจะดีกว่า นี่ไงไก่อาสปอยเลอร์ เราจะได้แบบเออเอาเนื้อใส่ให้มันทำเป็นเนื้อเน่าไวๆหน่อยไม่งั้นช้ามากคือหน้าตาของมันตอนนี้หน้าตาค่อนข้างทุเรศเราจะไปวางตรงไหนดีวะเราต้องวางแบบหลบมุม <laughs> ไอของสกปรกสกปรกอย่าไปโชว์หน้าบ้านทุกคนไม่เป็นสิริมงคลเนี่ยวางนี้แล้วกันตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเดินมา อ่ะทีนี้เราใส่เลยดิเนื้ออะไรมีคือใส่ไปให้หมดได้หมด นี่แหละเออมันต้องแบบนี้มันถึงจะไวเว้ย เฮ้ยมันใส่ทำปุ๋ยทำอะไรได้ด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่พวกขี้พวกอะไรมันจะกลายเป็นปุ๋ยเฮ้ยมันเอาไม้มา burn มาเป็น charcoal ได้เลยโอ้แจ๋ว สุดยอด อย่างแย่ดี ทีนี้ปัญหาคือผมอยากได้เนื้อพรามปลามาก ผมอยากจะให้มันโหดกว่านั้นไอ้ตัวนั้นอ่ะอุตส่าห์แบบเมดมันมาแล้ว ต้องไปหาให้ได้หาปลาตัวใหญ่แล้วก็ไปขูดเนื้อก็ได้เว้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่มีบ้างเปล่าว่ามีแต่ปลาตัวเล็กๆอื้อหือจะมืดแล้วด้วย วันนี้ค่อนข้างใช้เวลาไปกับการหาของนานอยู่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวหาแป๊บนี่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 ฉลามอะไรเนี่ย ฉลาม hunter ฉลาม hunter นี่มันจะได้อะไรวะ โอ้โหสวยว่ะเป็นฉลามที่สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องโฉบนะเราต้องโฉบระยะใกล้ๆตรงนี้โดนป่ะโอ้ยล่นล่นสวยแล้วกูสวยแล้วโอ้เฮ้ยกูโดนแดกไปเนี่ยมาแล้วโอ้โอ้ โอ้มันมันผ่านกูไปว่ะ <laughs> มันผ่านกูไปกูนึกว่ามันจะแดกกูมันไม่กินกูกูไม่อร่อย ชุดกูมันมี อะไรวะยาไล่พวกสัตว์ร้ายทุกคนมันจะไม่กล้ายุ่งนะชุดอันนี้เออดีอย่างเว้ย ตีไม่ได้อะเออโหเห็นป่ะมันไม่โดนเว้ยน่าเสียดาย ไม่ได้เลยลุ้นๆเอาว่าอาจจะได้เนื้ออย่างดีจากมันไง แซลมอนหายากมากในเซิร์ฟนี้ ผมไม่ค่อยชำนาญการกับเซิร์ฟนี้เท่าไหร่ นี่ไงปลาตัวใหญ่โอเคโชคอยู่ที่กูแล้ว มาแล้วเพื่อน ขอขูดเนื้อหน่อย น่าจะได้อยู่ โอ้โหมันไม่ให้ว่ะ ทุกคนน่าเสียดายมากเลยคือมันจะมีการสุ่มว่าเราจะได้เนื้อพรามหรือเราจะได้เนื้อธรรมดามันดัน drop เนื้อธรรมดาให้ผมแล้วก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ผมต้องไปหาตัวต่อไปขูดเนื้อต่อเจอแล้วอีกหนึ่งตัวอยู่ด้านล่างครับต้องโดดดำลงไปลึกนิดนึง ไม่เป็นไรได้อยู่ ดำเลยดำเลยดำเลยไม่ได้เอาตีนกบมาด้วยกูขึ้นทันปะเนี่ยโอ้โห น่าเสียวจะขึ้นไม่ทันว่ะ ไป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  ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกเลือดเราเยอะถึงเราจะหายใจไม่ออกเราก็น่าจะขึ้นมาทันเดี๋ยวถ้าขึ้นมาไม่ทันแม่ง warp เอาก็ได้วะ ถ้า warp ใช้เวลาประมาณ สามสี่วิดูผมโคตรลงทุนเพื่อลูกของผมเลยมึงจะไปไหนอะรอกูด้วย กูจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วเร็ว ได้แล้วเรียบร้อยกลับกัน เดี๋ยวต้องเอาไปย่างอีกโอ้โห สุดจัดวันนี้โอ้หายใจไม่ออกแล้ว ขึ้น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  โอ้ยก็ยังชั่วไปเลยทุกคนกลับบ้านอือหือเสือกเลือกแดกยากซะด้วยนะไดโนเสาร์เราเอาละกลับมาแล้วหวังว่าคงจะทันเวลา ไฟตรงนี้หมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมใหม่ได้ เนื้อมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเอาเนื้อตรงนี้ออกแล้วก็ไปย่อยในนู้นได้เออไม้เอาไม้เกลี้ยงเลยดีกว่า แทสเชื้อเพลิงกูหมดเกลี้ยงเลยอะ เดี๋ยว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 เอาในนี้ โอ้ในนี้ก็ไม่เหลือโอ้ยตื่นเต้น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  เอาแทสในนี้ละกันแทสในนี้เออหนึ่งหมื่นเอามาก่อน โอเคแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วกัน เติมแทสไปแล้วก็อ่าเนื้อนี้ย่างเลยมันใช้แค่อันเดียวแหละใช้เวลานานมากกับการหาเนื้อตั้งแต่เช้ายันกลางคืนโอ้โหเวลากลางโอ๊ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูกำลังจะบอกว่ากูเท่มากจับไปจับไปเออลุมแม่งเลยดีโลตัวเดียวยกทัพทั้งบ้านมาลุมไปลบ หน้ามืดตาลายตาเขียวไปหมดกู โอเคพึ่งกูพึ่งกูตายเลย ใช่เปล่าวะใช่พึ่งกูเปล่าวะ ไม่แน่ใจวะ แต่ช่างมันไม่เป็นไรตอนนี้เราสามารถที่จะผลิตในส่วนของ potion ได้แล้วนี่แหละได้แล้วครับ Cooked Prime Fish Meat ลองไวหน่อยไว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 ไปเลยไปเลยเพิ่งโตเลยมาแล้วไอ้เฮียโตแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วว่ะ ไม่ทันแล้วว่ะพี่น้องโอ้โห โคตรสวยเลย เวรกรรมเวรกรรมที่ขี่ทีเร็กของมัน น่าจะยังอยู่ที่แม่มันอะอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยพาไอ้ตัวนี้ไปลุยนะทุกคนออกมาเป็นตัวเมียนี่หว่า เฮ้ยอย่างนี้มันทำการผสมซ้ำซ้อนได้ดิ มาแล้วนะครับผมผมว่าไงมันก็ต้องโหดกว่าเดิมอะลอง damage เดิมๆก่อนอุ้ยเดิมๆเจ็ดหมื่นแปดนี่แหละที่เราตามหา อ่าลองเพิ่มดู ลองเพิ่มดูครับลองเพิ่มดูไปห้าแสนเก้า ใช้ได้เว้ย อันนี้ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเดี๋ยวดูก่อนใส่ เอ็กซ์ พี อะไรดีอ่าระดับสูงเลยครับอ่าแล้วก็เราไปเวลเอง เดี๋ยวการจับสัตว์ค่อยว่ากันเมื่อกี้ตอนแรกจะจับตัวนู้นแต่ต้องบอกเลยว่าผมผิดแผนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าของผมไม่พอผมลืมไปว่า narcotic ผมใช้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจับกีก้าตัวเนี้ยค่าระลบ เจ็ดหมื่นแปดพัน ใช้งูน่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ยแต่งูวันก่อนก็ damage เพิ่มไปเยอะแล้วนี่หว่าเดี๋ยว test ก่อน ตรงนี้มีไข่ฟองนึงเดี๋ยวเก็บกลับไปได้มาเลย hunter สบายมากอ่ะ hunter ที่ว่าแน่นะครับผม ชิวๆกัดไม่มีสะดุ้งสะทบสะเทือน damage แค่ เจ็ดพัน วันก่อนไอ้ตัวนั้น damage เป็นหมื่นแม่งยังตายตัวเฮ่นะเอเวนลี่หรือเปล่า เฮ้ยอะไรมาพ่นไฟใส่กูมังกรจิ๋ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหายากแน่ตัวเนี้ยของ rare ตัวเล็กนิดเดียว มันตัวเล็กหรือเราตัวใหญ่วะ เราก็ตัวใหญ่ด้วยแหละผมว่านะ จัดไปให้หมดเลยตรงเนี้ย จะได้เคลียร์ไปให้หมด ผมอยากจะให้ damage มันแรงแบบหาหรือโหดแล้วก็เลือดแค่ ห้าสิบล้านก็น่าจะพอนะเลือด อ่ะกดไปปื๊ดหนึ่งได้สามสิบล้านงั้นเดี๋ยวค่อยๆกดเอาไปสี่สิบล้านก่อน ที่เหลือก็ damage เลยแล้วกัน damage เจ็ดหมื่นเก้าว่ะอุ้ยค่าพลังตัวนี้แม่งโหดว่ะอ่ะเดี๋ยวเรารีเลือดมันกันเลยเพราะว่าผมเอาเลือดแค่สี่สิบล้านนี่แหละ เวลาไปสู้ก็เดี๋ยวฮิวเอา อ่าให้เพื่อนแทงได้เว้ย เดี๋ยวรอฮิวรอฮิวกีก้าอยู่ด้านนู้นระวังให้ดี เดี๋ยวเราหลีกเลี่ยงมันก่อนเพราะเราจะจับมันในอนาคตเฮ้ยเจอโดโด้เล็กแล้ว แต่หาเห็ดไม่ได้ <laughs> เห็ดไกอาแม่งไม่รู้ทำไง พยายามหาแล้วหาไม่เจอเดี๋ยวปล่อยมันไว้ก่อนตัวมันเล็กมากเลย เสียดายถ้ามันตัวใหญ่ๆเงี้ยน่าจับน่าจะโหดนี่ตัวเล็กอย่างนี้ไม่โหดแน่นอนผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตอนนี้เราจะปล่อยไอ้สองตัวนี้ไว้ผมอยากจะใส่ costume มันหน่อย จะได้พริ้วๆ costume สองร้อยนะกำลังพอดี โอเคนี่ไวเลยพริ้วเลยไปลุย ตัวนี้น่าจะโหดที่สุดในบ้านก่อนช่วงนี้ แล้วก็ไอตัวนั้นจับด้วยไฟ มีคนบอกว่าลองโยนกำมะถันดูเผื่อมันจะกินเออเดี๋ยวลองดูก็ได้กำมะถันเรามีอยู่ ซัลเฟอร์ของเราเดี๋ยวโยนเลยนะโยนอ่ะโยนไปแล้ว ออกไปเป็นกล่องครับกินเปล่า ไม่กินหรอกมันน่าจะต้องพ่นไฟใส่ เนี่ยลักษณะจับคล้ายๆกับไอตัวฟีนิกซ์ต้องเอาตัวพ่นไฟมา เรามีแต่มังกรสายฟ้าไม่ใช่หรอวะไม่ได้ เมื่อกี้เราจะไปจับไอตัวดีวายน่าจะพ่นไฟได้แต่ว่า มันอยู่ด้านนู้นแล้วก็ลูกดอกผมไม่พอ เดี๋ยวผมต้องหาตัวอื่นเออแล้วถ้าเป็นตัวที่กัดธาตุไฟเฮ้ยไอ้นี่ลงมาจากไหนอ๋อ ถ้าเราทำการกัดตัวอื่นมากๆจะมีพวกโคโน่ออกมาเซอร์ไพรส์เรา หยุดเวลากูไม่งั้นกูกัดมึงตายนานแล้วเลือดแค่ห้าพันกระจอกกูกัดไม่โดนแน่ๆ ขู่มันกลับดีกว่า ขู่มันกลับไปก่อน ยังเดินไม่ได้อ่าเอาเด้เอาเด้ อย่าเก๋าอย่าเก๋านี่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  พอฆ่าตัวเมื่อกี้ออกไอ้นี่มาต่อ Decaying อ๋อถ้าเรายิ่งฆ่าตัวนู้นตัวนี้พวกนี้จะเซอร์ไพรส์เราคล้ายๆของ Eternal เหมือนกัน แต่ Eternal นี่จะออกตัวโหดมากแม่งแทบสู้ไม่ได้นี่อะไรอะไรอยู่ใต้นี้เนี่ย เฮ้ยแกลลี่เดน ดูดพลังกู กูกัดมันไม่ได้ว่ะมันอยู่ใต้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะถอยก่อนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันตอนนี้ผมว่าทีเล็กผมน่าจะเลเวลตันโอ้ยเลเวลตันแล้วเหรอเฮ้ยตันไวมากเลยตัวนี้ อ่าทีนี้ไปลอง damage ดูอีกรอบนึงว่าหลังจากตันเท่าไหร่ ตัวเก่าที่ได้ test เนี่ยรู้สึกว่าสองล้านกว่า หกล้านเก้าหมื่นโอ้โหโคตรดี ดีงามแล้วก็แรงนี่ขนาดแม่ง imprint ไม่ทันนะเพราะว่าของไม่พร้อม เดี๋ยวค่อยใส่ยาแล้วก็เอามาอีกสักตัวสองตัวเพราะยังไงต้องใช้อยู่แล้วเว้ย ผมว่าธาตุไฟไม่มีทางโหดเท่าตัวเนี้ยเฮ้ยเฮเบอรี่โดโดตายไอ้เหี้ย hunter มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมึงบวกบวกบวกเลยปุ้ม มาประจำเลยว่ะ โอ้โหแล้วเซ็งเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าตอนนี้ตรงนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว มันจะย้ายไดโนเสาร์ไปยังไงดีให้มันปลอดภัยกันวะหลายตัวยังโดน passive อยู่ เดี๋ยวเอาเนื้อเน่าออกมาก่อน ไปแป๊บเดียวได้พันหนึ่งแล้วเอออย่างเงี้ยดีมันได้ผลิตของไวๆหน่อย มามาทำมี narcotic เพิ่มก่อนทุกคนตอนนี้จะเติมเนื้อเน่าเข้าไปนะครับ ผลิต narcotic เลยนี่แหละ อ่าเดี๋ยวได้ไปหาจับตอนนี้เอากิก้าก่อนแล้วกัน เอาเลยโอ้ยได้โคตรหลายร้อย เอาให้หมดเกลี้ยงเออยานี่ก็ยังได้เพิ่มอีกอ่ะ เอาไปเก้า โอ้โหจรวดคลาสแบบจรวดอ่ะตอนนี้หนึ่งร้อยนะครับผมได้สีฟ้าเท่าไหร่สีฟ้าสิบห้าสีฟ้าไม่พอแน่ๆ ต้องเอางูงู damage เบากว่าไอตัวแมงป่อง งูไปลองจับดูดีกว่าแต่วันก่อนเพิ่มไปแล้วไม่รู้ว่าเกิน แปดหมื่น ไหมเดี๋ยวฉกตายแม่งยุ่งอีก ห้าหมื่น เฮ้ยได้นี่หว่าอ่ะเอางูนี่แหละไปจับกีก้านะครับถ้าตายก็ตายถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไว้ประมาณนี้เลย เมื่อกี้มันย้ายตำแหน่งตอนแรกมันอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนนะครับมาหากินเพิ่มเติม ตรงนี้แพ็คคิน้ำแข็ง เลือดแสนเจ็ดโอ้โหเลือดอย่างโหด อันนี้เรายังจับไม่ได้เพราะเราจับได้แค่ธาตุไฟนะครับ เราจะจับตาม tier เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ แกลลี่ลิงโอ้โหตัวอย่างเบิ่มเฮิม ตัวใหญ่แต่ไม่น่าจะโหดเจอกูหน่อยละกัน เลือดหมื่นแก้วนะทีเดียวตายครับปั้มใส่ตูดเรียบร้อยสบายมาก กีก้ายังอยู่ป่ะยังอยู่ ไม่รู้มันจะทนได้เปล่านะ <laughs> damage ขนาดนี้ ลองดูแต่ทีเดียวสลบเนี่ยเจ็ดหมื่นแปดอะโอ้โหค่าเรียบ เหมาะแก่เป็นกำลังทัพเรา จัดไปหนึ่งทีเอาอยู่ครับโอ้โอ้โอ้ติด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 เดี๋ยว hunter ไล่ hunter ไล่ hunter ไล่มาดิ เอาให้ตาย hunter เนี่ยแม่งกวนตีนเรียบร้อยแล้วครับกีก้า ตอนนี้เลือดลงไปเรื่อยๆครับโดน life drain พลังดูดเลือดน่าจะโดนมาจากไอตัว hunter ไม่ใช่ของผมแน่นอน ผมไม่มีพลัง life drain เอาละทีนี้ก็เดี๋ยวใส่อาหารเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเปิดใส่อาหารยากจังอ๋อต้องมาใส่ตรงนี้เหรอ โอเคแล้วก็เนื้อเอ่อเนื้อ mutton ยังเหลือเปล่ายังเหลืออยู่อ่าใส่เข้าไปเรียบร้อยครับได้แล้วครับกีก้าไฟครับผม โอเคไปกลับบ้าน ที่ขี่น่าจะต้องคล้ามในโต๊ะ elite เพราะว่าโหดๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะโต๊ะ elite ทั้งนั้นเลยเอาละเรากลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้มันเดินตามมา ตรงนี้แน่นมาก ตามมาตามมาตามมาเออมาเจอกันตรงนี้ ตอนนี้หิวอ่ะโคตรหิวเดี๋ยวเราใส่อาหารกินไว้ก่อนเมื่อกี้ว่าจะไปวอนแคร์ตัวนั้นดันแม่งโตแล้วก่อนเอาติดแล้ว <laughs> ติดไอ้คอยาวอุปกรณ์ตอนนี้ขาดแต่ไฟเบอร์ทุกคน ไฟเบอร์เติมอ่าเรียบร้อยเอ้ยโชคดีได้ขี่ในวันนี้ เออจะได้ไม่ต้องเลื่อนไป part ต่อไปอยู่ไม่ชอบเลื่อนเว้ยทุกคน craft มาก็จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยไปลุยกัน ถ้าอยากจะให้ดีกว่านี้เราต้องใส่ในโต๊ะอัปเกรดแล้วก็เอาอุปกรณ์ใส่ไปอัพได้มันจะพัฒนาพลังป้องกันอ่า เฮ้ยเหมือนเลือดยังแปดหมื่นอยู่ป่ะเลือดยังเท่าเดิม น้ำหนักขึ้นพอได้อยู่ Damage พอได้ เลือดพอได้อ่ะ สมดุลเลยนะครับสำหรับกิก้าตัวนี้ ไม่ได้แบบโหดมากแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับพอดีพอดี เพราะว่ามันมี skill โกงอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่บอสในเนี้ยมันจะมี skill ป้องกัน skill โกงได้อีกทีหนึ่ง <laughs> เรียกได้ว่าโกงซ้อนโกง อ่ะ damage เท่าไหร่พันสองโอ้โหไหวไหมเนี่ยพันสอง ถ้าพันห้ายังพอได้พันสองมันถูกไป <laughs> ทุยไม่ใช่ทีนี้ลองใหม่ พันห้าเออมันต้องพันห้าถึงจะโอเค เข้าใจเปล่าพันสองไม่เอาหรอกถูกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนมีลิงมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น Frost Gorilla จับได้ด้วยอ้าว อย่างนี้โดนอย่างนี้โดน เดี๋ยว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 ไปเอาอันนี้ก่อน narcotic พอได้เป็นคอลเลกชันอยู่เดี๋ยวไป จัดเป็นที่เลี้ยงไดโนเสาร์ใต้บ้านดีไหม ใต้บ้านก็เล็กไปแต่ละตัวเป็นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมันก็ต้องเดินอยู่แถวนี้แหละ ตัวนั้นนะค่าพลังน่าจะขึ้นโหด อันนี้เรามาเอาไอ้นี่ก่อน narcotic narcotic เราน่าจะได้เยอะแล้วนะครับ เท่าไหร่แล้วเก้าร้อยกว่าโอเคเหลือเฟือเราจะทำเป็นลูกสีม่วงเลยนะทีนี้สีม่วงน่าจะเอาอยู่ถ้าสีอื่นคงไม่ไหว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีฟ้าก่อน แล้วก็พัฒนาเป็นสีม่วงตัวนี้ สีม่วงได้แค่หกนะครับ ดอกหนึ่ง น่าจะทำได้ประมาณห้าถึงหกพัน ไม่น่ามีปัญหามากถ้าเลือดมันน้อยเราจะใช้ตัวอื่นไม่ได้ถ้าเป็นสีเหลืองเลยอะ สีเหลืองเพิ่มอีกเท่านึงแต่ว่าผมว่าไม่ดีเอานี้แหละเพราะว่าบางทีผมยิงพลาด รวมแล้วได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดดอก นะเอามาใส่กับ crossbow อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปลี่ยนนิดนึงอ่าบางทีเวลาเราตายแล้วมันสลับกันอันนี้โยนทิ้งเลยได้ป่าวะ โยนทิ้งแม่งเดี๋ยวกูงงสับสนเออไม่สนหรอก ทำไมยังเดินเล่นอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยหยุดได้แล้ว เสียงดังบ้านสั่นใครไปส่งกูดีวะเนี่ย มันต้องมีตัวแท้งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมีตัวแท้งได้หลายตัวเลย เออแมงป่องไปแท้งก็ได้นี่หว่า test damage หน่อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนี่คือถ้าเลือดต่ำมันคือตายหมด อ่าเฮ้ยมันนิ่งพอดีเลยมันโดนพลังโคโน่กูยิงตรงนี้เลยปั๊มลูกเดียวอยู่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยซีโนมาขอบบางไงวะเนี่ย มันล่อกูเฉยเลยกูแค่ยิงไอ้ตัวนั้นหลับกูจะจับมันไม่ได้ฆ่ามันไม่ต้องตีกูก็ได้ อ่ะทีนี้ตรงนี้กูฆ่าทิ้งเลย ฆ่าทิ้งเลยแพ็คคีนี่เลือดแสนเจ็ดเอาอยู่นี่ว่าล่อแม่งเลย เดี๋ยวจะจับเหมือนกันตัวนี้เอ้ย tier เรายังไม่ถึงจับมันนี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรายังจับมันไม่ได้ให้มันหลับไปก่อน เรายังได้แค่ไฟนะครับผมเราไม่ข้าม tier ผมบอกแล้วจนกว่าเราจะฆ่าบอสได้อีกหนึ่งระดับนะตอนนี้ Decaying Bronto โอ้โคตรเท่เลยเสียดายเดี๋ยวมันก็ตายนะตัวนี้เฮ้ยผมมาดูดูไปแล้วผมว่าตัว Mushroom Seed Aura ตัวเนี้ย มันต้องเป็นของเห็ดไกอาแน่ๆมันต้องออกผลผลิตเป็นเห็ดไกอาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่มันขาดไอ้ stable อะไรเนี่ย stable นี่มันทำมายังไงวะ เออบางอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะต้องไปหัดเรียนรู้นิดนึงค่อยว่ากันแล้วกันเอาลิงก่อนเอาละเดี๋ยวมันใส่อาหารกันเลยนะครับผม น่าจะหิวแล้วไปพักหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับได้เลยแบบง่ายๆครับผม อ่าขี่ได้เลยเปล่าขอขี่ได้เลยเหอะโอ้ขี่ได้เลยแจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลยไปไปไป ตอนนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็ขอติดค้างไว้เล่น part หน้าละกันนะครับผมมีกี่ท่าคลิกขวาปาหิน เหมือนปาหินออกมาเป็นแสงด้วยไม่ได้ปาธรรมดานะครับ damage มันทำมาให้เบาๆก่อนนะเพราะเมื่อกี้เลือดนกตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบหกตีทีเดียวไม่ตายนะครับผมแสดงว่า มัน nerf มาแน่นอนเดี๋ยวลอง dummy ดูดิ สามร้อยสิบแปดนี่ไงว่าแล้วทำไมไม่ตายเติม damage ไปให้สุดตอนนี้ สามหมื่นแปดร้อย ขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวต่อยไม่โดนเดี๋ยวเข้าอีก เป็น หนึ่งหมื่น โอ้ damage มันเบานี่หว่า โอเคน่าจะฆ่าตัวโหดไม่ได้มาก ท่าน่าจะมีแค่สองท่าเพราะกด C กด Control ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้อ่ะ แต่ถ้าปาหินเนี่ยอาจจะแรงเปล่าวะ หรือว่าโดนแล้วมันจะทำให้ตัวแข็งเพราะมันเป็นแสงคล้ายๆกับ skill ของไอ้พวกโคโน่ ตอนนี้ผมปาไปแล้วมันไม่โดนอ่ะ เออค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปลอง part หน้าเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยว part นี้เราจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ